ก็จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามีลูกสองคนนะคะทั้งสองคนก็จะมีความคล้ายแล้วก็แตกต่างกันพอสมควรได้มาลองตัวสแกนตัวนี้ค่ะก็ทำให้เรารู้ว่าเออจริงๆแล้วความถนัดของลูกเนี่ย
เป็นผู้ชาย
มันคืออะไรคืออย่างของ อี คิว เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะผลออกมาค่อนข้างดีแต่ว่าในลักษณะเช่นเขาอาจจะไม่ชอบอ่านหนังสือซึ่งเราก็สังเกตนะคะว่าลูกไม่ชอบอ่านหนังสือจริงๆแต่ว่าเขาก็จะมีคำแนะนำว่าถ้าลูกไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยเราควรที่จะให้ลูกทำอะไรก็เปลี่ยนมาเป็นการแบบใช้ทำแบบฝึกหัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัวนี้ก็จะค่อนข้างได้ผลดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแทนที่เราจะไปจ่ายเยอะๆอย่างเดือนหนึ่งเราจ่ายแบบว่ายน้ำเปียโนบัลเล่นู่นนี่นั่นซึ่ง
ไม่สมสม ไม่สม โอ้ไม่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 
ก็เข้าใจในความเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาว่าเขาอยากจะให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่าจริงๆเราต้องถามก่อนว่า
ตัวเว
ตัวของลูกแต่ละคนเนี่ยมีความถนัดทางด้านไหนก็น่าจะเป็นเป็นส่วนที่จะช่วยให้
เข้ามาตอนนี้นะดูเด็เด็ นะดูเด็ เด็เป็นก็
ให้ให้เราได้แบบไปในถูกแนวทางมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เว ดุนดุนดุน
สมัยนี้ค่ะเราอยากให้ลูกเรียนโน่นนี่มากมายค่ะบางทีอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับช่องทางการเรียนรู้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้ไปสแกนแล้วเราก็ส่งเสริมในด้านที่ถูกต้อง ซึ่งนอกจากลูกจะเรียนรู้ได้ดีแล้วก็ทำให้พ่อแม่ประหยัดตังค์ด้วยค่ะไม่ต้องไป อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างลูกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรามั่นใจในช่องทางที่เราส่งเสริมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รับรู้ได้ดีขึ้นค่ะ ในเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยสามีก็เข้าใจกันมากขึ้นเราก็ไม่ต้องไปบังคับอะไรเขาที่แบบว่าคือมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เขาแบบเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ยเพราะแบบเขามันจากสมองเขาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ไปทำสแกนลายนิ้วมือมาแล้วนะคะของน้องมีหยกนะคะก็จะทราบว่าน้องเนี่ยมีความถนัดทางด้านไหนนะคะก็คือจะได้ส่งเสริมให้ถูกทางแล้วก็จะรู้ว่าน้องเนี่ยอ่อนทางด้านไหนก็จะได้ไปเรียนฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะ โตมาเนี่ยจะให้เขาไปได้ถูกทางนะคะจะได้แบบว่าไม่ต้องลองผิดลองถูกแบบนี้ค่ะก็ถือว่าดี ค่ะต้องบอกว่าเทคโนโลยีในการสแกนนิ้วมือนะคะถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะที่ครอบครัวของเราเลือกแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะคะในการเลือกที่จะสแกนลายนิ้วมือกับ Brain Scan ค่ะ